วันนี้วันดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจัดงาน สี่สิบ ปี ของ การสร้าง ศูนย์แห่งนี้ เราก็เลยคิดว่า จะเอาต้นโพมาปลูกที่อ่างเก็บน้ำตาดไฮ เพื่อที่จะได้เป็น ที่ระลึกและก็เป็นบุญกุศล ถวายแด่ ในพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้เป็นวันดีวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ่างเก็บน้ำตาดไฮนะครับ ก็ คิดว่า เป็นของ การเวสำคัญและเหมาะสมเนื่องจากว่าครบ สี่สิบ ปี ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่ พระองค์ ได้มีพระราชดำริ สร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานและก็ อ่างเก็บน้ำตาดไฮที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่นะครับ ก็เป็นอ่างแห่งแรกของสกลนครที่เห็นน้ำน้ำนะครับ ยิ่งกว้างมากนะครับ ก็จะปลูกสะโพไว้นะครับ ที่บริเวณแถวเนี้ย เนื่องจากว่าเป็นทำเลที่เหมาะสม แล้วก็เป็นเนินดิน แล้วก็เป็น บริเวณที่ถามลุงสอนแล้วว่าเป็นที่ตั้งแคมป์ ในการสร้างครั้งแรกก็มาตั้งอยู่บริเวณนี้ เนี่ยอยู่เบื้องหน้าเนี่ยที่เห็นไปฮะ บริเวณนี้จะเป็นแคมป์คนงานนะที่ลุงคุณลุงเล่า ในบริเวณเนี้ยตั้งแคมป์แล้วก็บริเวณ ที่อยู่ตรงเนี้ยก็เป็นที่สำหรับ การ เข้าแถวสั่งงานปฏิบัติการใครทำอะไรอย่างนี้นะครับ อันแถวนี้ก็ เหมาะที่จะปลูกต้นโพไว้ เพื่อเป็นสิริมงคล ครบรอบ สี่สิบ ปีของการสร้าง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานและสร้างอ่างเก็บน้ำตาดไฮ ที่จริงที่ศูนย์เขาก็มีงานนะครับเขาจัดงานใหญ่โตมาก แต่ว่าผมคง ไม่มีโอกาสไปร่วมหรอกเพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นพิธีการผม งานพิธีการไม่ค่อยถนัดก็เลย ขอมาปลูกเอาบุญเงียบๆแล้วก็ปัดกวาดแถวนี้แหละครับ ร่องเนี้ยเป็นเป็นร่องที่หินแตกนะครับ แล้วก็ มันเป็นทำเลลาดเอียงลงไปลง เป็นทำเลลาดเอียงลงไปที่อ่างเก็บน้ำ ถ้าเราปลูกต้นโพไว้น้ำมันก็จะ ฝนตกมันก็จะไหลมาตรงนี้นะ มันจะไหลมาตรงนี้ เดี๋ยวก็คงจะขุดตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะมี หินไหมถ้ามีหินก็ต้องย้ายที่นะแต่เอาอยู่ใกล้เคียงแถวนี้ ขุดไปประมาณ สิบนาที ได้หลุมลึกอยู่ประมาณ ศอกหนึ่ง กว้างยาวก็ประมาณสามสิบเซนนี่แหละ ต้องใหญ่ไว้นิดนึง ถึงแม้กระถางจะเล็ก แต่เราก็จำเป็นต้องไปเอา ขี้วัวมาใส่ เพื่อให้มันงาม หิ้วน้ำมาจากโน่นกระท่อมหลังน้อยนะ แล้วก็มา เอาขี้วัว ขี้วัวก็เต็มอยู่ใต้ถุนนี่แหละ เอาสักถุงหนึ่งนี่ก็น่าจะพอได้น้ำมา หนึ่งคู่ถัง ได้ขี้วัวมา หนึ่งครึ่งครึ่งถุงใหญ่ แล้วก็ เตรียมที่จะปลูกละแต่ต้องจุดธูปจุดเทียนก่อน บอกเทวดาฟ้าดินพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในพระนิพพานให้มาเป็นพยานก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสัง ปลูกต้นโพ และต้นจำปา เสร็จในเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีพอดี รดน้ำเรียบร้อย คราวนี้ก็ เหลือแต่หาน้ำมาลด ให้มากขึ้น อีกสักถังสองถัง เพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลต้นไม้ต้นโพจะได้ติดไวๆ ขอตั้งชื่อต้นโพนี้ว่า ต้น โพทอง จำปาแก้ว ต้นโพทองจำปาแก้วเพื่อปกปัก ดูแลพระพุทธรูปคุณชัยรัตนะ ฉลองวันเกิด ให้ตัวเองด้วยขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ จงได้รับกุศลผลบุญสุขกายสุขใจพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ขอกรรมใดๆจงหายสิ้นไป ศัตรูหมู่มารปัญหาอุปสรรคใดๆ ที่บังเบียดบีฑาก็ให้แพ้พ่ายไป ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกองค์ทุกตัวทุกตนเด้อ สาธุสาธุสาธุ บัดนี้การ ปลูกต้นโพก็เสร็จแล้ว ขอแผ่บุญแผ่กุศลอุทิศให้กับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทวะอารักษ์เทพพรหม ปุรุษีพญานาคคุดยักษ์ตลอดทั้งดวงวิญญาณทั้งชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงสุด ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ของข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ที่อ่างเก็บน้ำตาดไฮ ขอบุญนี้จงเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่หาปริมาณขอบเขตจำกัดสิ้นสุดไม่ได้ขอบุญนี้จงเป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์วิมานแก้ววิมานทองขอบุญนี้จงสิงสถิตเข้าไปในดวงจิตของเทวาอารักษ์เทพพรหมทุกท่านทุกดวงวิญญาณ ท่านใดที่มีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ท่านใดมีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่ร้อยรัดด้วยเครื่องคือคาจองจำคาถาอาคมคุณไสยใดขอให้หลุด ขอให้ปลดปล่อยขอให้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ขอให้บุญนี้เป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์วิมานแก้ววิมานทอง ขอบุญนี้จงสิงสถิตเข้าไปในดวงจิตของทุกท่านทุกพระองค์ ขอทุกท่านจงมีรัศมีกายสว่างแจ่มใส ดังสุริยเทพขึ้นมาพร้อมกันเจ็ดดวงในเวลากลางวัน ขอท่านทั้งหลาย จงได้สมปรารถนาสุขกายสุขใจ ขอพระนิพพานจงเป็นที่ไป นิพพานังปรมังสุขขังพุทธังนิพพานังปรมังสุขขังพุทธังนิพพานังปรมังสุขขังอมตะอมตังพุทธังปรมังสุขขังนิพพานังอมตังอมตะอมตังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บารมีพระนิพพานังบูชาบารมีพระนิ ปานังมุทาโออาโออังพลังเตโช โออาเอโอสุโยติจังปนิปานังพลังมหาบารมีภวันตุเมนิพพานังมหาบารมีภวันตุเมนิพพานังมหาบารมีภ สาธุสาธุฝากต้นโพธิ์ทองจำปาแก้ว ไว้ในพระพุทธศาสนาฝากแม่ธรณีปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ขอให้ใหญ่ขอให้งามให้เป็นห่มโพห่มไทร ขอให้เป็นห่มไม้ไทรคาปกปักรักษาให้พื้นแผ่นดินอ่างเก็บน้ำตาดไฮนี้เจริญรุ่งเรืองมีการพัฒนาสถานที่ ขอให้สวยสดงดงามมีผู้คนมาดูแลรักษา ขอให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นปอด ของคนสกลนครของคนทั้งประเทศสาธุสาธุ